สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเรียนรู้เนื้อหา เรื่องคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว ไปพร้อมๆกับหนูชบากันนะคะ
เสียงสระ คือเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอ เสียงสระเมื่อผสมกับพยัญชนะ จะเกิดเป็นเสียงหรือถ้อยคำที่พูดจาสื่อสารภาษากัน สระในภาษาไทยมี สามสิบสอง เสียง สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระอัว สระอัว สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระเอะ สระเออ สระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน สระเอา รึ รือ ลึ ลือ
สระเสียงสั้นมีสิบแปดเสียง อะ อิ อึ อุ เอะ แอะ โอะ อ เอะ เอีย เอือ อัว อัม ไอ ไอ เอา รึ ลึ สระเสียงยาวสิบสี่เสียง อา อี อือ อู เอ แอ โอ อ เออ เอีย เอือ อัว รือ ลือ
มาทำความรู้จักสระเสียงสั้นจากบทร้อยกรองกันนะคะ ชุดที่หนึ่ง บทร้อยกรองสระเสียงสั้น มะลิใกล้มะระ กระทะใกล้กะทิ กระบะใกล้กะปิ ส่วนน้ำเต้าใกล้เตาไฟ ระกำอยู่ใต้โต๊ะ ส่วนบนโต๊ะคือลำไย แสงสว่างจากโต๊ะไฟ เห็นกอไผ่ใกล้กอบัว หลังจากอ่านบทร้อยกรองชุดที่หนึ่งเสร็จแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จงนำคำจากบทร้อยกรอง เขียนลงใต้ภาพให้ถูกต้อง และระบายสีภาพให้สวยงาม แบบฝึกที่สอง จงเขียนคำอ่านต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ตัวอย่าง โป๊ะไฟ อ่านว่า โป๊ะไฟ หนูหนูจ๋า เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกกันต่อนะจ๊ะ ชุดที่สอง แบบฝึกที่หนึ่ง การแยกสระสี่ประเภท ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างล่าง ข้างบน จงนำสระจากคำที่กำหนดให้มาใส่ให้ถูกประเภท ตัวอย่าง ไข่ไก่ ไข่ ใช้สระไอไม้มลายเขียนสระไว้ข้างหน้า ไก่ ใช้สระไอไม้มลายเขียนสระไว้ข้างหน้า แบบฝึกที่สอง จงนำคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น มาแยกส่วนประกอบให้ถูกต้อง ตัวอย่าง คำว่าระบำ พยัญชนะรอเรือบอใบไม้ สระอะ สระอำ ตัวสะกดไม่มี วรรณยุกต์ไม่มี
เรียนกันมาก็หลายชุด และทำแบบฝึกหัดกันก็หลายแบบฝึกแล้ว หนูชบาหวังว่าเพื่อนๆ คงจะมีความรู้ความเข้าใจ เรื่องคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และสระเสียงยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้หนูชบาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ